ขอให้พี่มีความสุข กุ๊กกิ๊ก กชกร หัวใจไม่ว่างเปิดโพสต์เบิร์ธเดย์แฟนหนุ่มรุ่นพี่ หวานจนอยากเห็นหน้า แทบจะไม่รู้เลยจริงๆว่านักแสดงสาวสวย กุ๊กกิ๊ก กชกร มีสเตตัสหัวใจกำลังอินเลิฟแบบสุดๆ เพราะนอกจากภาพสวยแซ่บและอัปเดตงานบนอินสตาแกรมส่วนตัวแล้ว ก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นสาวเจ้าออกมาอวดโมเมนต์หวานชื่นเกี่ยวกับเรื่องหัวใจมาให้ได้เห็นเลย อื้อหือ ซูซี่ นุ่งบิกินี่สาดความเดือดริมถนนช็อตหันหลังร้อนแรงแซ่บเวอร์ หมาก เปิดโพสต์ซึ้งฉลองครบรอบรัก คิมเบอร์ลี่ 10 ปีบทชีวิตใหม่ดำเนินและเกิดขึ้นต่อไป ส่องข้อความ ยิปซี ถึงงานวิวาเรียบง่ายไม่มีพิธีไม่มีซองไม่มีของขวัญ ล่าสุด วันที่ 23 กันยายน 2566 นักแสดงสาวก็ได้ออกมาเปิดโหมดหวานแบบกักกักด้วยการเปิดโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดหวานใจรุ่นพี่แต่ไม่ให้เห็นโฉมหน้า พร้อมกับเขียนแคปชั่นน่ารักเอาไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ อยู่ข้างๆเสมอหันมาทุกครั้งจะเจอหนูนะ love you เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Your me sunshine เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอินลีสบีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม love เครื่องหมายสี่เหลี่ยม birthday เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิจูจูเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 23092023 ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยออกไปแล้วนั้นก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรและบ้างก็แซวความหวานและร้องอยากเห็นหน้าไม่น้อยเช่น หวานเจี๊ยบ ขอดูหน้าหน่อยจิ เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเห็นหน้าแล้วอยากหงายหลัง 555,555 HBD ข้างหลังเคยเห็นแล้วอยากเห็นข้างหน้าสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะมีความสุขมากๆๆๆๆๆไปเลย น่ารักกกกอ HBD ค่ะ Happy Birthday จ้า และอื่นๆ